สวัสดีครับ ผมเอ็มร้าน Success นะครับวันนี้จะมารีวิวติดตั้งเกจในตัว Civic เอฟ เค นะครับ ใส่นี่นะครับ Defi สองสี่แปด เอส ที OBD ตัวใหม่ ป้ายแดงนะ เอฟ เค ตัว อาร์ เอส นี่กล่องเป็นอย่างนี้ สองสี่แปด เอส ที นะครับ แต่เป็นตัวเสียบปลั๊ก OBD นะ รุ่นใหม่นะครับ ไม่ใช่พวกไม่ได้ตัวตัดต่อสายไฟนะครับอ่ะโอเค ขอวางกล่องก่อนนะปึ๊บขึ้นรถนะครับ นี่นี่มุมนี้ก่อน มุมนี้ก่อน มุมแรกนะหกตัวพร้อมจอนะครับ หน้ามืดสองสี่แปด เอส ที กลับมาแล้วนะครับ จากที่ห่างหายไปเพราะว่าเป็นแบบเสียบมันเป็นแบบตัดต่อสายไฟใช่ไหมรุ่นเก่า คนเขาก็เลยไม่นิยมกันเพราะว่าต้องตัดต่อสายไฟ แต่ตอนนี้สองสี่แปด เอส ที กลับมาแล้วนะครับ ย้ำกลับมาแล้วไม่ใช่ BF OBD นะสองสี่แปดเลยนะ นี่นะครับอ่ะสตาร์ทรถนะครับ จะเป็นหน้ามืดอย่างนี้ คือ ตัวนี้มันจะดีกว่าตัว BF OBD ตัวตัวแรกนะอ่าไฟมันจะคมกว่าดูไฟดิ ไฟมันจะเหมือน Defi แท้หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ ไฟเข็มจะเต็มแท่งแบบนี้สองสี่แปด เอส ที นะครับ นี่ตัว เอ็ม ซี อะครับพูดง่ายๆตัวใหม่ล่าสุดเพิ่งออกนะครับ ตัวนี้เพิ่งออกหลอกค่าออโต้ได้นะครับ นี่ครับ oil temp oil press มันจะสร้างค่าหลอกออโต้ได้เลยนะครับเนี่ยเข็มจะขึ้นนะ แต่ถ้าเป็นพวก เอ วัน OBD หรือ BF OBD เนี่ยมันจะไม่ขึ้นเพราะเราใส่ไดโอดใช่ป่ะมันจะมันจะขึ้นมันจะขึ้นค้าง ถ้าเป็น BF OBD กับ เอ วัน นะครับ แต่ถ้าเป็นสองสี่แปด เอส ที OBD มันจะขึ้นออโต้เนี่ย oil temp เดี๋ยวก็ขึ้นนะ มันก็จะค่อยๆค่อยๆขึ้นนะครับ โอเค ก็วัดจริงสี่ตัวต่อหลอกสองตัวนะครับ อันนี้วัดรอบวัดจริง วัด boost วัดจริงหม้อน้ำวัดจริง ไฟแบตวัดจริงนะครับ จริงสี่หลอกสองนะครับ แต่ถ้าจริงทุกตัวก็ต้องของ ซี เอ จี ก็ยังแพ้ ซี เอ จี อยู่นะครับ แต่มันคนละราคาไง ซี เอ จี มันของแท้ใช่ไหมโอเค ดูไฟสองสี่แปด เอส ที กลับมาแล้วครับ โอ้โห จากที่ห่างหายไป อืม ผมก็ดีใจนะ มันมันมันเหมือนครับ มันเหมือน มันเหมือน แต่มันเป็นตัดต่อสายไฟใช่ไหมรุ่นแรกคนก็เลย ไม่ค่อยนิยมกันเท่าไหร่ แต่ตอนนี้มันกลับมาแล้วนี่มีรีโมทสามปุ่มเป็นแบบเสียบปลั๊กนะครับ เดี๋ยวก็ไม่ดูว่าเสียบปลั๊กยังไง OBD นะครับ เสียบปลั๊กนี้นี่เสียบปลั๊กนี้นะครับ OBD นี่ แต่คันนี้เขาใส่สาย Y นะ ใส่ Y แยกหัวนะครับ นี่สองสี่แปด เอส ที นี่ เพิ่งออกครับ เพิ่งออกประมาณสองสามวันสี่วันประมาณนี้ เพิ่งเข้าไทยนะครับ โอเค อ่ะ นี่นะครับ อ่าทำอะไรก่อนดี ลูกเล่นก็เหมือนเดิมนะครับ เปลี่ยนสีได้อะไรได้นะครับ เดี๋ยวลองเปลี่ยนสีดู เปลี่ยนสีได้ทั้งหมดก็ เหมือนเดิม สิบเจ็ดล้านสี <laughs> เยอะเยอะเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ เปลี่ยนสีได้ เข็มจะไว สีชมพูสีอะไรมีหมดนะครับก็ไล่ผสมสีได้เลย ก็ลูกเล่นการกดก็เหมือนเหมือนเดิมนะครับ มันคือมันตัวเดิมเลยแหละแต่มันทำเขาทำกล่องออกมาใหม่ไงเขาทำกล่องมาใหม่เป็นแบบเสียบปลั๊ก OBD ไงอืมนะครับ โอเคอ่ะเอาสีฟ้าไปก่อน ต่อมามีฟังก์ชัน auto dimmer นะครับ เวลาเราใส่จอจะมีนี่จะมีเซ็นเซอร์ตรงนี้นี่ เวลาเราเข้าที่มืดเข้าอุโมงค์ก็จะหรี่แสงให้เรานะ ผมแกล้งเอานิ้วโป้งผมปิดแล้วกัน นิ้วโป้งผมนะนี่นะ ปิดนะครับ ปิดเซ็นเซอร์ มันจะค่อยๆหรี่นะครับ อ่ะค่อยๆหลีลงละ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  ผมไม่รู้ว่าในกล้องเห็นหรือเปล่านะแต่ของจริงมันหลีนะครับ มันจะหลีลง เนี่ยหลีลงจางมากเลยนะจางมากเลยทำไมต้องหลีก็เราจะได้ไม่แสบตาไงอ่ะผมปล่อยมือนะครับ เซ็นเซอร์ก็จะโดนแสงใช่ไหมมันก็จะสว่างขึ้น สว่างแล้วนะไม่รู้ว่าในกล้องมองเห็นเป็นยังไงนะแต่ของจริงมันหลีลงนะครับโอเคก็คือมีระบบหลีแสงออโต้เวลาเราเข้าที่มืดเข้าอุโมงค์ตืดมันก็จะหลีแสงให้เรานะครับ อืม ต่อมาอะไรอีกตั้งเตือนได้ก็อันนี้ก็ basic แหละเกียร์ทุกยี่ห้อก็ตั้งเตือนได้หมดแล้วครับอันนี้ basic basic นะครับ เตือนรอบ สี่พันห้าร้อย เตือนอะไรเท่าไหร่ตั้งได้หม้อน้ำ หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยห้าก็ตั้งไปหนึ่งร้อยห้าองศาก็ปรับได้หนึ่งร้อยห้า เลย หนึ่งร้อยห้าโอเคครับ ไอ้พวกนี้ basic เกจทุกรุ่นก็ทำได้อยู่ละอ่ะ อืมโอเครอๆนะครับนี่ในจอเป็นจอ แซด ดี จอส้ม ในกล้องเห็นเป็นสีเหลืองหรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจนะกล้องมันมีมันหลอกตานะครับของจริงจะเป็นออกแบบออกส้มๆนะ นี่ไฟเข็มเต็มแท่งดีกว่า BF obd นะครับตอนนี้ร้านผมก็เลยเลิก BF obd ไปมันราคาเท่ากันเลยราคาเท่ากับ BF obd ก็เลยพับ BF obd ไปเพราะตัวนี้ดีกว่านะครับขายแต่ตัวนี้เป็นกล่องใบเล็กด้วย กล่องซ่อนอยู่ข้างในไม่ได้หยิบให้ดูใบเล็กๆไม่ต้องใบใหญ่ๆเหมือนพวก เอ วัน เอ วัน ใบใหญ่ไปเริ่มเลยใหญ่กว่าฝ่ามืออีกซ่อนยากข้อเสียของกล่องใบใหญ่คือซ่อนโคตรยากผมในฐานะช่างซ่อนยากมาก ใบเล็กดีกว่าเก็บง่ายครับซุกง่ายเก็บง่ายนะครับโอเค เข็มก็จะไวด้วยดูก็จะไวนี่วัดรอบนี่วัดรอบนะอันนี้วัดรอบเดิมนะปัด นี่ คือมันจะไม่หน่วงไม่ดีเลย นะ อันนี้วัดรอบตัวแรกนะนี่นะอันนี้หน้าปัดแล้วนะ ถ้าเป็นพวก BF obd หรือ เอ วัน obd มันจะหน่วง ผมพูดเลยนะผมขายหมดอ่ะผมขายที่ร้านก็มีขายนะครับ เอ วัน มันแต่มันมันจะหน่วงหน่วงนิดนิดๆแต่นี้จะระบบมันจะดีกว่านะครับโอเค สองสิบแปดทีกลับมาแล้วนะครับแต่ก็ยังต่อหลอกอยู่สองตัวนี่หลอก oil temp oil press หลอกแต่หลอก auto นะนี่เข็มขึ้นนะ อย่างที่บอกไปแหละถ้าเป็น เอ วัน มันก็จะขึ้นขึ้นค้างนะครับไม่ขยับนะครับอันนี้หลอกเข็มหลอกให้มันเหมือนนะมันจะขยับนะครับ โอเค รอรอกลับมาแล้วสองสิบแปดก็ใครสนใจใครชอบก็ทักมาได้นะครับร้าน Success นะครับแต่ถ้าจะวัดจริงทุกตัวเลยก็ต้องของ ซี เอ จี อันนั้นมันปล่อยเขาไป ซี เอ จี เป็นเทพเจ้าเทพเจ้าเกตปล่อยเขาไปครับมันวัดได้หมดเลยยี่สิบกว่าค่าลบโค้ดได้นะครับอันนี้ก็ยังยังต่อหลอกอยู่สองตัวแต่ราคาถูกกว่าของ ซี เอ จี เยอะเยอะมากนะครับก็ใครสนใจก็ทักมานะครับเหมือนเหมือนเลยเหมือนมากนะครับมองนี่แท้ไม่ออกเลยเหมือนแท้มากนะครับโอเค แค่นี้ก่อนรีวิวสั้นๆนะครับก็ใครสนใจก็ทักมานะครับร้าน Success นะครับใส่ได้ทุกรุ่นนะคันนี้เป็น Civic เอฟ เค นะครับก็วัดน้ำก็ขึ้นนะ เนี่ยขึ้นหมดรองรับ Civic รองรับ Vigo รองรับ Civic นะครับถ้าเป็นพวก เอ วัน กับ บี เอฟ มันจะไม่ใส่จะใส่ Civic เอฟ เค กับ Vigo Fortuner Diesel ไม่ได้แต่นี้รองรับหมดนะครับระบบดีระบบดีครับผมโอเค ก็ใครสนใจก็ทักมานะครับร้าน Success นะครับเหมือนแท้มากเสียบปลั๊กด้วยขอบคุณมากครับ